เป็นห่วงจริงนะอ่ะเป็นห่วงจริงนะอ่ะห่วงจริงนะอ่ะเป็นห่วงจริงนะอ่ะห่วงจริงนะอ่ะเป็นห่วงจริงนะ I'm back สวัสดีค่ะพบกับรายการห่วงจังผู้เป็นห่วงจังผู้รับมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เป็นเทปพิเศษของเรานะคะห่วงจริงนะเป็นห่วงจริงนะวันนี้เรามาพบกับติม ช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้โดยโครงการน้ำใจล้นคนละร้อยค่ะโครงการนี้มีรายละเอียดยังไงอะคะรายละเอียดก็คือเรานะคะแดงน้ำใจกันแค่คนละ100บาทช่วยพี่น้องชาวใต้ที่ตอนนี้กำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่ใช่ค่ะก็คนละ100บาทของเราคิดว่าไม่น่าจะหนักนะสาหัสเกินไปเนาะใช่หนึ่งร้อยบาทนี่เราเราใช้ซื้ออะไรกันบ้างอะคะเยวเสื้อผ้าเอยขนมเลซาลลากระงกาแฟแก้วละเป็นร้อยโอ้โหซื้อไอ้นั่นอะ ชิ้นที่คีมได้3มชิ้น่ะตรงสยาม่ะใช่ไหมนั่นแหละเสื้อตัวหนึ่งไม่ใส่สัปดาหนึ่งเอามาให้เรานะแล้วเราจะไปช่วยเหลือที่น้องสวบตากันใช่ตอนนี้เราไปพบกับคุณพัชจินตะกุลค่ะเป็นนักข่าวภาคสนามของพวกเราค่ะสวัสดีเชิญค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณเบียร์คุณอันนะคะนักข่าวภาคสนามค่ะแต่ว่าตอนนี้คือเราไม่ได้ลงไปอยู่ที่ภาคสนามคือภาคใต้จริงๆตอนนี้ดิฉันอยู่ที่เอกมัยขอนะคะ ก็คือไม่ได้สัมผัสกับบรรยากาศความทุกข์ของชาวใต้จริงๆแต่คือเราก็รับรู้ได้ว่าพวกเขาเป็นทุกข์มากขนาดไหนจากสื่อต่างๆมากมายนะคเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราทําได้ก็คือการส่งกําลังใจไปช่วยเหลือพวกเขานั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะถ้ามีโอกาสจริงๆฉันก็อยากจะขอไปสัมผัส กับตรงนั้นนะคะแล้วก็ไปช่วยเหลือชาวใต้จริงๆสักทีค่ะก็ยังไงก็เพราะฉะนั้นแล้วก็คือการส่งกำลังใจไปช่วยเหลือพวกเขาค่ะเพรตอนนี้ก็กลับไปที่คุณเปียวแล้วก็คุณอันค่ะสวัสดีค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับคุณปุ้ยนะคะพัชจินนาคุณนะคะนักข่าวภาคสนามของเราใช่โครงการของเราไม่ได้ไก่กาเลยนะเรามีเงินสมทบ<ม>คุณมาแล้วหนึ่งก้อนจาก ละครเวทีวรารสาร<ะ>โดยคณะวรารสารศาสตร์และสสา,ส,าสารมลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะตัวแทนก็ได้มามอบกันในวันนี้ด้วยนะคะเชะิญ<ะ>ค่ะเป็นประธานประธานรุ่นนะคะประธานละครเวทีของพวกเราค่ะ,คะเป็นเงินจำนวน40,000บาทค่ะ สี่หมื่นบาทนี้พวกเรานะคะในนามของละครวารสศารจะนําไปมอบให้พี่น้องชาวใต้จริงๆเลยจ่ายทุกสตาใช่สี่หมื่นนี้เป็นเป็นจากของพวกเราแล้วก็พวกเราก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆร่วมด้วยช่วยกันว่ามันใช่เพื่อนๆเพื่อนๆก็สามารถร่วมด้วยช่วยกันมาบริจาคทีนี้คนละร้อยได้ที่บัญชีต่างๆนี้ที่บัญชีอะไรที่อ่านี่ธนาคารกรุงไทย้าธนาคารกรุงไทยค่ะสาขาย่อยมอทศสตรารังสิษ 4 7 5 0 2 3 1 1 1ศค่ะชื่อบัญชีคืออนุภาา,ารีพันธ์นะคะ,คะแล้วก็มีธนาคากรกสิกรไทยด้วยนะคะ730-2570501ค่ะชื่อบัญชีอนภา,าอารีพันธ์เหมือนกันค่ะแล้วก็อีก<ป>อันนึงค่ะธน,นาคารกรุงเทศค่ะ228-401-9680ค่ะธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชีอนภา,าอารีพันธ์เหมือนกันค่ะก็ ติดตามไม่ทันนะคะจดไม่ทันหรืออะไรก็สามารถไปติดตามได้ที่ www.facebook.com/ ละครวารสารค่ะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือทวิตเตอร์ค่ะละครวารสารค่ะเดี๋ยวพวกเรานะคะทีมงานงจะไปอัปเดตข่าวสารข้อมูลแล้วก็เลขบัญชีต่างๆให้เพื่อนๆทราบนะคะครตรงนี้เราบริจาคกันจริงๆนะคะใช่ค่ะหรือใครจะอยากบริจาคหนึ่งร้อยบวกบวกก็ได้นะคะใช่โครงการของเราคือน้ำใจล้นคนละร้อย เป็นน้ำใจร้อนคนละร้อคนละห้าร้อยคนละแปดร้อยคนละพันห้าร้อยก็ได้ค่ะแล้วก็ดูเก๋าเกาไปอีกแบบนึงนะคะก็ฝากโครงการน้ำใจร้อนคนละร้อยไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะคะติดตามได้ที่ w w w f a c e b o o k c o m l a c ร n v o l a s แล้วก็แอด l a c ร n า o l a s a ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ